มาให้คิดถึงแล้วก็จากไป
ยับดู
ปั๊บปั๊บเลย
อืม
อันนั้นเล็กๆ
ก็ติดแล้วปะ
ปาด ว่า
หลายตัวหลายตัวแสดงว่า
ไอ้ย่อ
โอ้
ปาดแล้ว ผู้ใหญ่สุดนี่ปาดนี่ เออรูลอยโตหลัง
ตารางเรียงถึงถุงมือบนเรือเนี่ยเรื่องอะไรวะ
เลยนี่ นิ่งนะสากให้ได้ ดีแล้วดีแล้ว อีกสีสากวะ
อินซีอินซี
อินซีเว้ยอินซีเว้ย อินซีอินซีเดี๋ยวเจอได้แป๊บ
อินซี
ช้าๆดึงไว้ยก
ซ้ำรอบสองแล้วนะ
เออมาซ้ำรอบสองแล้ว
ย่ากันที่อันนี้
เฮ้ยเรียกใครเติร์กนี่
เออเดี๋ยวเตะให้เดี๋ยวเตะมา ขึ้นดึงขึ้นมาลอยน้ำลอยน้ำ ช้าๆโอ้เกี่ยวหัวช้าๆช้าๆช้า
หายไปมั้ยหายแล้วเด็กตรงเดี๋ยวใจนะ
ปล่อยปล่อยเออปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวมันมาก่อน
เกี่ยวหัวเกี่ยวหัว ลอยลอยไป ยกยกยกลอยขึ้นมาดิ
โอ้ย
ได้
เดี๋ยว
ต้องฟังให้ได้ อ๋อได้เอา
โอ้ยกินลูกปลา ลูกเดียว ตกได้เลย สีมา
เฮ้ยตีมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยเดียเอาเลย แค่สีไม่ได้
ลงปุ๊บกิดปั๊บเอาไอ้นี่ไอ้
โอ
โตม้อนนะ
ยโตมอน
โซมอน
โตมอนอ๋อ
เอาตัก เดี๋ยวได้โอ้ ยกเลยกันนั่นนะ
ยกเลยยกเลยตรงนั้น
ยกเลยเด็กนั้นกูว่า
เดี๋ยว ยกหัวเรือไว้
ตาคน
มันแรงไอ้ปลาเนี้ย คือพาไปหัวเรือ
ไล่
โตมอนไล่อยู่
ข้ามกันเบ็ดข้ามกันเบ็ดกันนู่นไปเลย
มอนนะ ยกเข้านี่เลย
ไม่ยังนะ
เออเนี่ยจับสายยกเลย โอ้ เกี่ยวหัวหมานอย่างไรไง แต่มาเจอของเอกก่อน
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
เออเอามามันนั่น
ไม่ใช่แล้วไหมนี่
วิ่งไหม
ไม่วิ่งเลย
ไม่เก๋าใหญ่ก็ได้มันขึ้นมาได้ไหมก็อังเกย
หนักแต่ว่าไม่ขึ้น <laughs> ไม่วิ่ง
มาแล้วมาเลยมา
ลึกเลยแหละ เอาอินซีพี่ไม่ใช่ปลาเกย อินซีอินซีอินซี ขาด
หลุด
หลุด
อีซีใช่ไหม
ใช่อินซีอินซี
มันไหลฉีกแน่ ไอ้จิ๊ก
ไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวขึ้น
มาเลย อย่าทำไปลงไปช้านิดนึง
ไม่อะไร
ไม่ต้องตวัดมันแล้ว
คนอย่างเดียว
ใหญ่ไหม
ล้างแค้นมันไว้ได้อยู่3 กิโลขึ้น
ตะลิง
3 กิโลขึ้นมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัวขาดเลย
ขอ
เกี่ยวไหม
ให้พี่โอ๋ขอเกี่ยวดีกว่า ตัวแรกของพี่เปียกไม่กล้าเกี่ยวดิ
ผมไม่ชัวร์
ใต้เรือจมคันจมน้ำไปเลยนะ
ถ้าว่ามันลอดใต้ท้องเรือจมปลายจมเลย เอาหันมา อย่ามันลอดใต้ท้องเยอะ เอาขึ้นมาแบบนั้นแหละ
นะจมไปเลยนะ
ถ้าว่า มันงัดได้งัดอยู่ แต่ว่ามันมุดเตรียมตัวนะต้องเอา ผมไม่อย่างัดเดี๋ยวท่าน
อย่าไปทางอย่าไปทาง
อย่าทำให้พี่เอาไปความจมไปเลยเดี๋ยวขาด
ดึงมาดึงมา
งัดผมเลย ได้ นั่นแหละ โอ้
สีเว้ย
โอ้
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ตัวนี้5 กิโลครึ่ง
หางเหลืองจริงไงขอเอกเมื่อกี้
โอ้หางเหลืองจริงเว้ย
โอ้ย
หางเหลืองไหม
ใช่
ผมบอกแล้วมันวิ่งตัดหน้าผมอยู่เมื่อกี้
เอางัดมา
งั้นมาเรื่อย
หมุนมาเลยขึ้นมาผิวน้ำแล้ว
ๆแค่แบบนั้นนะ
อย่าปล่อยมันมีแรงเยอะ มันกลับหัวมีแรงเยอะ
ใหญ่กว่าผมป่าวะเนี่ย
หางเหลืองจริงเว้ย งัดมางัดออกมา หมุนโอ้ยตั้งเลยอ่อนเกินตั้งแกอีก
แก่ไม่ไปเลยไปเลยปลาตัวใหญ่ปลามันใหญ่เล่นไปเลย
ความใหญ่ด้วยเหรอ ไม่เที่ยวมาเลยมันขาดเกินเดี๋ยวอีกนั่นเหรอ
ขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมาเรื่อยๆแหละ
นี่วันนั้นไม่ได้เอา
มีเหยื่อติดปากก็ไม่ของผมมัน <laughs>
ดูดิ งัดไปงัดไปยันตกอ๋อ
เดี๋ยว
โอ้
ผู้ใหญ่กว่าผมเลย
มานี่
5-6 โล
เดี๋ยว
เดี๋ยวลาก มันลากแล้วลากไปเดี๋ยว
ขึ้นมาบ่อย
เดี๋ยวกลัวช่วย
มา
เอา
โอ้โห
นั่นถ่ายไว้
ใหญ่กว่าผมอีก
โอ้ยตายเพีย ตายพอดีตายพอดีรอดไป
ตายเอาเดียว
กิโลนี่
เอารถกันนี้ผม
เดี๋ยวมามันไปฟังเนี่ยนะมันวิ่งไปหาทางเห็นนะ
งัดเอามางัดเอามา ดึงออกมา
ปล่อย
เดินมานี่เดินมาท้ายเรือมาท้ายเดินมา
เลยแต่ติดปลาแล้ว
เดินมาท้ายเรือใหญ่แล้ว
เดี๋ยวอย่า
เดินมาท้ายเรือพาเข้าทางงัดไว้งัดไว้เดินท้ายเรือเดินมาท้ายเรือ
งัดไว้งัดไว้อย่าปล่อยไป อีกทีนะ
กินดีครับใหญ่แล้ว
เอาเดินไปนู่น
ดูพาเข้าทางเลย
เดินไปนู่นเลยเดินเลย
รถ
ไปเลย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 ดึงมาอีกดึงมาอีก
เดี๋ยวจับตัวด้วยเลยตัวด้วย
ตัวเข้าทางแล้วเลย มันจะเข้าทาง
ตัวข้าวสารนี่พอลูกลงไปเลยเดี๋ยวปล่อยเอาให้แน่นเลย ไม่
สาวไว้สาวไว้ ดึงมาเลยดึงมาเลย
มาเลยอัดเลย
มันเปิด
หน้าโลกยังปิดอยู่
มันเปิดเบรกมันเปิดเบรกน้อยเบรกอ่อนเมื่อกี้
มุนไอ้แข้งเลยโอ้ มาปิดเลยนะ หน้าโลกยังมุนเลย
ได้ ไปแล้ว ดึงมาเลย
โอ้มันยังไปหาทางเลยนะ
ดึงมาเลย ดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีกเอ้ยดึงมาเลยดึงมาเลย
หน้าโลกปิดอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังมุนอยู่เลยหน้าโลก
ไม่เป็นไร
แต่
ได้อยู่ได้อยู่
ฝึกเอาไว้เดี๋ยวขาด <laughs> ไม่ใช่พี่
โอเคได้แล้วแหละ
ตัวนี้เท้านะต้องโอ้ไม่เท้าก็ต้องแย่งขวาตัวนี้
ออกมาแล้ว เอาที่ เอาที่ออก
ไม่เป็นไร
อย่าลอดพายเรือนะปล่อยมาเลยเอาจมน้ำไว้จมน้ำไปเลย
จมไม่เป็นไรจมไม่เวลามันดึงจมไม่ปล่อยตายเบ็ดจม
ปล่อยไปปล่อยจมเลยปล่อยจมเลย
ปล่อยจมเลยเดี๋ยวมันถูกเรือ
เดี๋ยวมันถูกท้องเรือปล่อยจมไปเลยปล่อยไปเลย
ถูกท้องเรือ ขาได้ถูกเปลือกหอยจมไปเลย
เอาเลย เนี่ยโอเคพอจะไว้
เอา
นี่ใหญ่ว่าใหญ่ว่า
ใหญ่ขวาตัวนี้งั้นว่าทำไม่เต่าก็ใหญ่ขวาตัวนี้
มาแล้วตัวจริงอินซี
มันถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายอยู่
ถ่ายไว้
เอาได้ลงยูทูบแล้ว
ยูทูบแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
โอ้เยอะ
อย่าท้ายเรือปล่อยไปเลยปล่อยจมเลยปล่อยจมเลยปล่อยจมไปเลย เดี๋ยวให้ท่านมาก่อน
เดี๋ยว ลอยเอาโอ้เอาเลยกัดใต้ท้อง มาโอ้
ตัวนี้ใหญ่
8 โลถึง9 โลเลย
โอ้
เกิดแล้ว
โอ้โห
ไป
ผมครับ
เดินไปโน่นเลย
ได้ถ่ายแล้วได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายอย่าเอาไว้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ เอา
บอกแล้วว่ายังถูกกลางไว้วันนี้
วับหัวเลย
โอ้โหต้องใจใส่ไว้นะปักเหลือนะ ใส่เหลือ
ครบฝูงเลยเว้ย
โอ้โหเลย ยังขาดอยู่สองตา
จริงเหรอ
ขาดกี่ตาแล้วสี่ ยังขาดสองอยู่นะ